สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีมังกร หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีมังกร ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบลัคนาและต้องการดูตามลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ชาวราศีมังกรทุกท่านค่ะ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับคุณนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินหรือว่าความรักค่ะ สุขภาพขอให้แข็งแรง มีความสุขสมหวังทั้งใจทุกประการนะคะ ในส่วนของคลิปนี้ค่ะ เราจะแบ่งเป็นสอง part ช่วงแรกนะคะ เราจะมาอ่านดวงดาวกันค่ะ หลังจากนั้นลูกตาลจะนำในส่วนของการหยิบไพ่ซึ่งตัดมาจากไลฟ์สดใน Facebook Fanpage มานะคะ ซึ่งเราก็จะมามองกันแบบคร่าวๆค่ะ ว่าแต่ละเดือนเป็นยังไงกันบ้าง เดือนไหนที่ควรต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ เราจะได้วางแผนแล้วก็เตรียมตัวกันได้นะคะ การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายโดยกว้างค่ะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ดังนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวจะดีกว่าค่ะ ท่านไหนที่ต้องการติดต่อนะคะ ก็สามารถทักมาตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจลูกตาลด้วยค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มดูอิทธิพลของดวงดาวกันเลยดีกว่าค่ะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ดาวพฤหัสจะอยู่ในเรือนที่สอง อยู่ในราศีกุม มีดาวยูเรนัสเป็นดาวเจ้าเรือน จะส่งผลที่ดีให้กับคุณในเรื่องของการเงิน หลายคนอาจจะมีโอกาสได้ทรัพย์สินที่ดินบ้านรถยนต์ ดาวพฤหัสกุมดาวเสาร์ในเรือนที่สองค่ะ คุณมีโอกาสในการสร้างงานสร้างเงินได้อย่างมั่นคงเลย การขยับขยายของคุณค่ะ มันจะเป็นหลักเป็นฐาน งานด้านวิทยาศาสตร์ การแพทย์ แฟชั่น นวัตกรรมนะคะ งานออนไลน์ งานโหราศาสตร์ ปีนี้จะโดดเด่น ดาวพฤหัสในราศีกุม กุมกับดาวพลูโตในราศีมังกรเรือนที่หนึ่ง ลูกตาลมองว่าคุณมีโอกาสในการวางรากฐาน สร้างชื่อเสียงให้กับชีวิต ชาวราศีมังกรบางคนอาจจะมีโอกาสในการสร้างชื่อนะคะ สร้างตัวตนในสื่อออนไลน์ในปีนี้ก็ได้ค่ะ มีความโดดเด่นมากๆ ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ในเรือนที่สองค่ะ ในราศีกุมเนาะ โยกกับดาวไครอนในเรือนที่สี่ ราศีเมษ ลูกตาลมองว่าค่ะ ชาวราศีมังกรคุณอาจจะมีโอกาสในการกลับมาดูแลบ้าน กลับมาดูแลครอบครัวของคุณมากขึ้น อาจจะมีการซ่อมแซม เรโนเวทบ้าน ตกแต่งบ้านให้สวยงามนะคะ ในบางคนอาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณแม่หรือว่าคนในครอบครัวก็ได้ค่ะ ซึ่งโอกาสนี้เนาะมันจะนำมาพึ่งความสุขความมั่นคงในจิตใจให้คุณ ความรักจากครอบครัวค่ะจะมาเป็นพลังงานดีๆ สร้างมูลค่าให้กับคุณนะคะ ธุรกิจครอบครัวค่ะมีโอกาสปรับเปลี่ยน หลายคนอาจจะได้รับช่วงธุรกิจจากที่บ้าน ซึ่งคุณเองก็อาจจะมาปรับเปลี่ยนในองค์กรเนาะ อาจจะมีการ reorganization เนาะ ปรับเปลี่ยนหน้าที่ของแต่ละคนให้ชัดเจนมากขึ้น หรือว่าเปลี่ยนวิธีการบริหารเนาะ หรือว่าจะเพิ่มช่องทางในการตลาดค่ะ ถ้ายิ่งไปทำในส่วนของออนไลน์เนี่ยก็จะได้ผลดีมากๆนะคะ ดาวเนปจูนในเรือนที่สามราศีมีน โยกกับดาวพลูโตในเรือนที่หนึ่งราศีมังกรค่ะ การเดินทางระยะใกล้จะสร้างไอเดีย สร้างความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณค่ะ การเดินทางจะทำให้คุณรู้สึก connect กับตัวเองมากขึ้นนะ เข้าถึงจิตวิญญาณ เข้าถึงการเสียสละ ตัวตนของคุณ ความคิดของคุณ สติปัญญาต่างๆเนี่ย เวลาสื่อออกไปเนาะ มันจะเป็นประโยชน์มากๆเลย การทำงานกับพี่น้องเครือญาตินะคะ ก็มีโอกาสที่จะรุ่งเรืองได้มากนะคะ เพียงแต่ว่าชาวราศีมังกรนะคะ คุณจะต้องใช้ไม้อ่อนเนาะ ใช้น้ำเย็นเข้าลูบ เมื่อผสานทุกอย่างได้อย่างดีแล้วค่ะ คุณจะสร้างความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีได้เลย ในช่วง สิบสาม พฤษภาคมนะคะ ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนในเรือนที่สาม ส่งเสริมเรื่องจินตนาการ งานศิลปะ ดนตรี พี่น้อง เพื่อนบ้าน การเดินทางระยะใกล้ก็จะนำโชคดีมาสู่คุณค่ะ ดาวพฤหัสจะเริ่มถอยหลังในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน และจะกลับมาอยู่ในราศีกุมเรือนที่สองของคุณในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมค่ะ มันจะอยู่ยาวไปแบบถอยหลังเนาะถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม แล้วก็กลับมาเดินปกติได้นะคะ มันส่งผลให้คุณมีโอกาสดีๆในเรื่องของทรัพย์สินค่ะ อาจจะได้เงินจากแหล่งเก่าๆ ลูกหนี้เก่าเนาะอาจจะกลับมาคืนเงินได้นะ เงินตกเบิก เงินประกันนะคะ อาจจะเป็นการขายทรัพย์สินหรือว่าซื้อทรัพย์สินเก่าๆของคุณก็ได้นะ อาจจะเป็นบ้านเก่าหรือว่ารถมือสองก็มีโอกาสมากนะคะในช่วงเดือนนี้ แต่สิ่งที่อยากให้ระมัดระวังในปีนี้นะคะสำหรับชาวราศีมังกร ดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์ในเรือนที่สองเนี่ยฉากกับดาวยูเรนัสในเรือนที่ห้าราศีพฤษภจะมีแรงกดดันในเรื่องของทรัพย์สินรายได้ค่ะ ปีนี้คุณอาจจะต้องเสียเงินไปมากกับกับบุตรบริวารนะคะ งานเลี้ยงงานสังสรรค์เนาะอาจจะมีซองมาเยอะก็ได้นะคะ มีความสนุกสนานในชีวิตมากนะคะ อ่าคุณน่ะอาจจะมีโอกาสเสียเงินกลับไปกับเรื่องพวกนี้ได้ค่ะ อาจจะมาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะ อย่างบางคนเนี่ยอาจจะมีแบบลูกเข้าโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ อาจจะใช้เงินเยอะนิดนึงเนาะ หรือว่าจัดงานเลี้ยงแล้วค่ะ งบประมาณมันบานปลาย หรือว่ามีของเสียหายในการแบบจัดงานเนี้ย คุณอาจจะต้องแบบเสียเงินในด้านนี้ไปอะค่ะ อันนี้ก็มีโอกาสจะต้องระมัดระวังมากนะคะ ส่วนจังหวะดีๆในรอบปีของชาวราศีมังกรในเรื่องของการงานนะ จังหวะที่หนึ่งคุณจะมีฟูลมูนในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมค่ะ อยู่ในราศีตุลนะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน คุณจะประสบความสำเร็จด้านการงานค่ะ เป็นจังหวะดีๆในการเปลี่ยนงาน เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งได้นะคะ ช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมนิดนึงค่ะ มีเสน่ห์เนาะ การเงินก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาเนาะ ฟูลมูนเข้ามาเนี่ย มันก็จะมาเคลียร์ energy ต่างๆค่ะ ปัญหาอุปสรรคที่เคยเข้ามานะคะ มันก็ถึงเวลาในการปลดปล่อยไป สิบ มิถุนายนนะคะ จะมี นิวมูนในราศีเมถุน ซึ่งมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนค่ะ คุณอาจจะมีโอกาสเริ่มต้นเรียนรู้อะไรใหม่ๆ การเรียนครั้งนี้จะมาเพิ่มศักยภาพในตัวคุณนะคะ บางคนอาจจะเรียนคอร์สอะไรสั้นๆนะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสในการเริ่มต้นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ จังหวะนี้ก็จะดีมากๆค่ะ หก ตุลาคมค่ะ มี New Moon นะคะ ในราศีตุล ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนค่ะ คุณจะมีโอกาสในการเริ่มต้นลงทุนอะไรใหม่ๆ มีโอกาสสร้างชื่อเสียง สร้างความสำเร็จนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีการเริ่ม launch product หรือว่านำเสนอผลงานออกสู่สาธารณะก็ได้นะคะ และจังหวะสุดท้ายของปีเนาะจะเป็นวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะคะ จะมีฟูลมูนในราศีเมถุน ซึ่งมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนค่ะ การสื่อสารการเรียนต่างๆของคุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ โปรเจกต์อะไรที่ทำมานานก็จะถึงจุดที่แบบจบโปรเจกต์ได้ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะสำหรับช่วงนี้ ในด้านของความรักค่ะ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม แล้วก็ เก้า กรกฎาคมค่ะ จะมี New Moon ในด้านความรักของคุณนะคะคนโสด คุณจะมีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คนมีคู่มีโอกาสในการปรับสมดุล วางแผนการใช้ชีวิตแบบใหม่เนาะ อาจจะเริ่มต้นปรับสมดุลกันได้ค่ะ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ จะมี Full Moon Lunar Eclipse ในราศีพฤษภเนาะ ซึ่งเป็นเรือนความรักของคุณนะคะ จะอยู่ในเรือนที่ห้า จริงๆแล้วมันจะเป็นรักแบบจีบๆกันอะเป็นรักแบบโรแมนติกหวานซึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชาวราศีมังกรคุณก็จะมีสถานะที่ชัดเจนมากขึ้น บางคนน่ะอาจจะถึงเส้นชัยเนาะ อาจจะหมายถึงการ commitment มีการเปลี่ยนแปลง status กันได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ใช่อะค่ะ จังหวะนี้ก็จะเป็นโอกาสที่คุณอะปลดปล่อยแล้วก็เป็นอิสระต่อกันนะคะ ในปีนี้ค่ะ ดาวพุธเดินถอยหลังอยู่ สาม ครั้งเนาะ จะเป็นวันที่ สามสิบ มกราคม ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ แล้วก็มีวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ แล้วก็มีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยานะคะ ถึง สิบแปด ตุลาค่ะ สาม ช่วงนี้นะ คุณจะต้องระวังเรื่องเอกสารสัญญาเป็นพิเศษนะคะ งานมงคลอะไรต่างๆเนี่ย ไม่แนะนำให้จัดในช่วงนี้ค่ะ ต้องระมัดระวังการสื่อสารความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นได้นะคะ ในช่วงนี้ก็จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ ชาวราศีมังกร ต่อไปค่ะ จะเป็นการหยิบไพ่ของชาวราศีมังกรนะคะ ปีหน้าจะเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูจากไลฟ์ของเราได้เลยนะคะ
เรามาเริ่มกันที่ราศีมังกรเนาะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สิบสอง เดือนคร่าวๆของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ มกรา นะ กุมภา นะจ๊ะ มีนา เมษา พฤษภา มิถุนาค่ะ เนาะ ขยับนิดนึง <laughs> ขอโทษนะคะ มิถุนานะ ใครเกิดเดือน อ่า ใคร ใครเป็นชาวมังกรบ้างก็ อ่า ทัก อ่า แจ้งกันมาได้นะคะ มิถุนาแล้วนะ กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา โอ้สั่นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เดือนธันวาคมค่ะ ใครเกิดราศีมังกรบ้างหรือเปล่าเอ่ย ขอหัวใจรัวๆบ้างนะ <laughs> เรามาเริ่มดูกันนะคะ ของชาวราศีมังกร สิบสอง เดือนต่อจากนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค ขออนุญาตจัดหน้าไพ่เนาะ ปรับดีกว่า เห็นไหมเอ่ย เดือนมกราค่ะ ไพ่ของคุณเป็น Page of Wands นะคะ อ่าเป็นเปิดทั้งหมดก่อนดีกว่า โอเค อุ้ย ขอโทษนะคะ ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย ชาวมังกรนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาเริ่มต้น อันนี้จะเป็นดวงรายปีนะ ก็คือแบบดูคร่าวๆ เดี๋ยวขออนุญาตปรับจอนิดนึง โอเค นะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ของเดือนมกราคมนะคะ เดือนมกราคมของอ่าของคนเกิดราศีมังกรนะคะ ก็ไพ่เริ่มต้นนะคะ เป็น Page of Wands ค่ะ คุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ มีการลงทุนอะไรใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ก็ได้นะ สำหรับคนราศีมังกรในเดือนมกรานะคะ เดือนกุมภานะคะ สิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องการสื่อสารเนาะ King of Swords อ่ะ จริงๆเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะ ควบคุมอารมณ์ ควบคุมสติได้เนี่ยจะดีมากๆ เพราะว่าเป็นคนที่แบบกล้าตัดสินใจนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เดือนมีนานะคะ อยากให้ระวังนิดนึง แฮงแมนเนี่ยก็คือจะมีภาวะในการแบบเหมือนมันอาจจะมีภาวะการแบบต้องกลับมาทบทวนนะคะ กลับมาทบทวนว่าเราอ่ะจะไปในทิศทางไหน เราอาจจะต้องอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นในเดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็เดือนเมษายนนะคะ เมษายนเนี่ย ถ้าชาวมังกรนะคะ คนไหนเนี่ยที่ต้อง Queen of Cup ขึ้นมาเนี่ย Queen of Cup เนี่ยจะเป็นไพ่ที่แบบเอ่อเป็นผู้หญิงที่แบบมีความสุขอะค่ะ เป็นแบบแม่บ้านแม่เรือน อาจจะมีอ่ามีโอกาสที่แบบว่ามีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนมากขึ้น หรือบางท่านอ่ะอาจจะมีโอกาสที่จะตั้งท้องได้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะ แล้วก็จะใจเย็นใจดีเอาน้ำเย็นน้ำเย็นเข้าลูบนะคะสำหรับชาวราศีมังกรก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะเดือนพฤษภาคมนะคะ พฤษภาคมนะคะ Page of Pentacles ค่ะ อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ อาจจะมีงานใหม่ๆ ช่องทางการทำเงินใหม่ๆเข้ามาได้เหมือนกันนะคะสำหรับชาวมังกรนะ เดือนเมษาเดือนมิถุนายน มิถุนายนในเดือนของ ชาวราศีมังกรนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบเนี่ยถ้าเป็นความ ลงตัวนะตรงตัวเลยก็คือว่าจะต้องระวังของหายถ้าในส่วนของการงานเนี่ยที่ต้องตามมองว่าระวังในส่วนของคนที่อาจจะขโมยผลงานหรือว่าเอกสารสัญญาหรือลูกค้าอาจจะทริกกี้ได้นะสำหรับเดือนนี้ฉะนั้นก็รอระวังเรื่องเอกสารสัญญาให้มากถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ยมองว่าเอ่อต้องเอ่อระวังค่ะอาจจะมีใครแบบมีมือที่สามเข้ามาได้เนาะหรือว่าอาจจะเป็นเราก็ได้นะที่มีชู้มีกิ๊กเพอไพ่ตรงตัวเลยอ่ะมันจะแปลว่ามีชู้มีกิ๊กเนาะมีมือที่สามเข้ามาแต่ถามว่าสุดท้ายอ่ะคนที่แบบจะเลือกใช้ชีวิตอะค่ะก็คือเราหรือเปล่าคะว่าแบบเราจะเอาอะไรยังไงเนาะ โอเคเดือนในส่วนของเดือนถัดไปเดือนกรกฎาคมค่ะกรกฎาคมขึ้น King of Wands นะคะจะมีความภาวะในความเป็นผู้นำมากขึ้นนะคะสำหรับชาวมังกรนะคะอ่าก็จะโฟกัสที่งานมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราโฟกัสที่งานมากเกินไปสิ่งที่ระวัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความรักเนาะคือถ้าเรายิ่งมันเป็นไพ่ที่ต่อเนื่องกันนะคะคือเราถ้าเราไปโฟกัสที่งานมากๆเราอย่างเงี้ยค่ะคนรักของเราอาจจะมีปัญหาได้ฉะนั้นระวังระวังเรื่องของอ่าการทำงานทำงานอะโดดเด่นโดดเด่นมากนะปีนี้แล้วก็ในส่วนของเดือนถัดไปนะคะตามว่าเคลียร์ได้แต่ไม่ถึงกับขั้นเลิกลานะเพราะว่าในส่วนของเดือนสิงหาคมค่ะ Ace of Pentacles ค่ะไพ่ไพ่ค่อนข้างดีเนาะบางคนเนี่ยอาจจะถ้าคบกันมานานอาจจะเป็นหมายถึงการมั่นหมายแต่งงานได้หรือว่าเดือนนี้อาจจะมีโชคอาจจะมีโชคลาภนะคะอาจจะมีโชคลาภเข้ามาได้นะคะการทำอ่าเงินนะคะอาจจะมีเงินฟลุกๆอ่าเข้ามาในเดือน สิงหาคมเนาะกรกฎาสิงหาเดือนสิงหาอาจจะมีโชคลาภเข้ามาได้นะคะแล้วถัดไป เดือนสิงหากันยาค่ะกันยานะอาจจะมีความ ห้า ห้าดาบนะคะห้าดาบอะค่ะมันหมายถึงว่าความทิฐิมานะความอวดดีของเราก็ได้นะบางครั้งอะค่ะเหมือนกับอันเนี้ยเราอาจจะแบบคนที่เคยรับปากว่าจะช่วยเหลือเงี้ยค่ะอาจจะอาจจะหลีกลี่หนีหน้าไปนะคะสำหรับคนชาวมังกรเนี่ยเดือนนี้อาจจะเหมือนกับอาจจะเป็นไปได้ว่าทีมงานที่เคยแบบเคย support กันละกันเนี่ยค่ะอาจจะหายไปหรือว่าเพื่อนเพื่อนพี่ลูกตาลเองอะค่ะคนที่ได้ใบไพ่ใบนี้คือมีการแบบเหมือนถอนหุ้นหรือว่าแบบลูกน้องลาออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นไปได้นะคะในส่วนของ เดือนถัดไปนะคะ กันยาตุลาตุลาเนี่ยจะค่อนข้างมีความเครียดสูงนะคะอาจจะมีภาวะที่อุปสรรคต่างๆค่ะมันเข้ามาพร้อมๆกันนะคะทำให้เราอะค่ะยังไม่เห็นทางออกนะคะซึ่งถัดไปเนี่ยพอมาเป็นเดือนของ เดือน พฤศจิกายน พฤศจิกายน The Lover เข้ามานะคะ คือถ้าปัญหาเรื่องงานก่อนหน้านี้มีเนี่ย แต่มองว่าเดือนพฤศจิกายนมันจะคลี่คลาย คุณอาจจะได้เพื่อนหรือว่าคนรักมา support ในส่วนของอ่าในส่วนของการงานได้นะคะ ถ้าเป็นความรักเนี่ยคิดว่าความรักเดือนพฤศจิกายนจะมีความโดดเด่นสำหรับคนโสดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีคนรักดีๆเข้ามาได้นะคะ ส่วนเดือนสุดท้ายค่ะเดือนธันวาคมนะคะ King of Cup ขึ้นมานะคะเดือนชาวราศีมังกรนะคะก็จะได้เป็นใช้ภาวะผู้นำนะคะแล้วก็ control อารมณ์จริงๆ King of Cup เนี่ยเป็นแบบพี่คนนี้มีแต่ให้อ่ะเป็นคนแบบช่วยเหลือ support ซึ่งกันและกันกับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความเป็นผู้นำก็จริงแต่ว่ามีความใช้ พระคุณเป็นส่วนมากเนาะฉะนั้นอ่ะบางครั้งอ่ะสิ่งที่จะต้องระวังอะค่ะแต่มองว่าแบบสองอันเนี้ยคือแบบบ่งบอกถึงชาวมังกรมากเลยนะคือครึ่ง King of Cup Queen of Cup อะคือเป็นคนใจดีอะเป็นคนใจดีใจกว้างมีความเป็นแบบคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังอะก็คืออ่าในปีหกสี่เนี้ยก็คือระวังคนเอาเปรียบไว้ด้วยนะคะในส่วนของอ่า ชาวราศีมังกรนะคะสิบสองเดือนคร่าวๆของชาวราศีมังกรจะประมาณนี้นะคะอยากให้ระวังเป็นพิเศษก็คือเดือนมีนานะคะเดือนมีนาอ่าแล้วก็มีนาก็จะต้องคิดทบทวนแต่คิดว่าผ่านไปได้แล้วก็มีมิถุนานะมิถุนาระวังของหายแล้วก็ในส่วนของเดือน ขอโทษนะคะสิงหากันยาอาจจะมีภาวะเครียดหน่อยแต่ลูกตาลเชื่อว่านะคะทุกคนอะถ้าตั้งใจทำความดีนะคะทุกอย่างมันจะต้องผ่านพ้นไปได้แน่นอนนะคะ อุบัติเหตุไม่ได้มี ขึ้นมาเนาะแค่ระวังเรื่องแบบสุขภาพถ้าระวังเรื่องของปวดปวดหัวไมเกรนในเดือนประมาณมีนาเนาะตาลคิดว่าประมาณนี้ ปวดหัวไมเกรนนะคะแล้วก็ต้องดูแล อะไรขอโทษนะคะไพ่ตรงนี้ก็คือหลักๆสุขภาพอะค่ะต้องระวังเรื่องของปวดหัวไมเกรนมากกว่านะคะโอเค
สุดท้ายนี้นะคะ ลูกตาลอยากขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าในวันข้างหน้านะคะ คุณจะเจอกับปัญหาอะไรยังไงเนาะ ขอให้คุณตั้งสติแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไป ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามค่ะ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้คุณรักษาเทวดาคุ้มครอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ